กำลังทำอะไรลงไปเนี่ยรู้ตัวบ้างไหม
ผมรู้ตัวสิ ผมมีสติมากพอ แล้วคุณยังมีอะไรอีกไหม
นี่งานวันเกิดแม่ฉันทั้งคนนะคุณเดินออกมาโดยไม่พูดไม่จาแบบเนี้ยรู้ไหมฉันอายคนอื่นเขาแค่ไหน
แล้วคุณเคยนึกถึงจิตใจผมบ้างไหม
นี่คุณกำลังทำอะไรลงไปเนี่ยรู้ตัวบ้างไหม
ผมรู้ตัวสิ ผมมีสติมากพอ แล้วคุณยังมีอะไรอีกไหม
นี่งานวันเกิดแม่ฉันทั้งคนนะคุณเดินออกมาโดยไม่พูดไม่จาแบบเนี้ยรู้ไหมฉันอายคนอื่นเขาแค่ไหน
แล้วคุณเคยนึกถึงจิตใจผมบ้างไหม คุณเรียกผมมา ผมก็เรียกลูกค้า ทั้งที่รู้ว่าอะไรสำคัญกว่า
งั้นคุณคิดว่างานวันเกิดแม่ฉันไม่สำคัญใช่ไหมไหนคุณลองพูดมาสิ
แล้วที่ผมเข้าไปอ่ะ คุณรู้ไหม พวกเขาใช้สายตาดูถูกเหยียดหยามผม แล้วแม่คุณพูดว่าไง คุณมาไกลขนาดนี้ มีปัญญาหาของขวัญแค่เค้กชิ้นเดียวงั้นเหรอ แล้วที่ผมทำดีมาโดยตลอด แม่คุณเคยเห็นบ้างไหม
นี่คุณอย่ามาใส่ร้ายแม่ฉันนะคุณจะทำเพื่อแม่ฉันแค่นี้ก็ไม่ได้เลยเหรอ นี่คุณจะไปไหนเนี่ยมาคุยกันให้รู้เรื่องนะ นี่คุณหยุด
ที่ผ่านมาคอนโดที่คุณอยู่ ผมก็เป็นคนซื้อให้ กระเป๋าที่คุณอยากได้ ผมก็ซื้อมาให้ น้องคุณอยากจะดาวน์รถ ผมก็ไปจ่ายเงินดาวน์ให้ ผมทำทุกอย่างไม่ใช่เพื่อคุณอย่างนั้นเหรอ
พอได้แล้วพูดอยู่ได้มีความจริงใจกันบ้างไหมเนี่ย
ที่เราคบกันมา5 ปี ยังจะต้องถามความจริงใจอีกเหรอ
ก็แม่ฉันเขาอยากให้คุณแสดงสปิริตความเป็นลูกผู้ชายก็แค่นั้นเอง
แสดงออกด้วยการซื้อของแพงๆ ตามที่แม่คุณเรียกร้องงั้นเหรอ ผมซื้อได้ตามที่กำลังทรัพย์ผมมี
ถ้าคุณอยากได้ลูกสาวนักธุรกิจพันล้านมาเป็นเมียคุณก็ต้องลงทุนหน่อยสิ
อีกอย่าง สินสอดที่แม่คุณเรียกผมมาเป็นเงินตั้ง2 ล้าน ชีวิตคนนะเหมยไม่ใช่สินค้า ที่จะตั้งราคาตามความชอบใจ
งั้นคุณก็เห็นฉันไม่มีค่านะสิ ฉันไม่คู่ควรกับเงิน2 ล้านงั้นเหรอ
ก็เพราะผมเห็นคุณมีค่ามากกว่านั้นไง ชีวิตคู่ความรัก มันประเมินค่าไม่ได้นะเหมย
ไม่รู้แหละ ถ้าคุณไม่ตามใจแม่ฉัน เราก็เลิกกัน
ได้สิ ในเมื่อเราคบกันมาตั้ง5 ปี คุณคิดได้แค่นี้ ผมก็จะไม่เสียดายคุณแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นเราเลิกกันเถอะ
นี่คุณจะทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วงานแต่งงานของเราล่ะ คุณ นี่คุณเรามาคุยกันให้รู้เรื่องนะ
ไหม ความรักเป็นอะไรที่เรียบง่าย แต่ไม่ใช่กับใครก็ได้นะจำเอาไว้
นี่คุณ ฉันแค่ล้อเล่นเฉยๆนะ คุณจะจริงจังทำไมเนี่ย